สละเลือดจงอย่างเป็นชาติเปรต เลิกประเทศชาติไทยทวีชายจิโย วกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สวมหมวก ดวงจันทร์พระอาทิตย์ประสีแสงจันทร์แจ้งแจ่มพงพระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า
ของโรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทราได้มีการดำเนินกิจกรรมลูกเสือภายในครั้งนี้
ไว้สักที่ลูกผู้ชาย ลูกเสือลูกเสือไว้ลายที่ลูกเสือไทย รักเกียรลาวินัย ที่มันพวกเราเราจะรักร่วมกันและจะผูกสัมพันธ์และตลอดกาลมีจัญญา รักษาแจ่มใสใส่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชา เสือไว้สักที่ลูกผู้ชาย ลูกเสือ เวลาที่ลูกเสือไทย รักเกียรลาวินัยแข็งแรง อย่ามัวหลงเกิดสุขไทยอากบกบเงยเงยมัวทำอะไร รู้ไหมเพื่อนคอย ไทยไปเพื่อดวงดาวต้องสุดตาดาวกลับมาทำไม คงจะเลือก เกียรลาวินัยแข็งแรงและอดทน เราจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แม้ลำบากตรากตรำ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ไม่ไม่นานสนใจทำใจไม่
โอ้ no no ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นและเพลีย ลูกเสือนะเขาไม่รั่วดิถ้ามัวพวกยาก็แย่ดิสภาพ อย่าหาทำสเกลยุคเนี้ยเขา anti-drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตอส ใครเฟี้ยวแบบชวนนะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัด ว่าเราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา
เคว้งทิ้งพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารวมทั้งไอสเก็ตอย่าเสียสาวอย่าเคเซโน4x100เทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ด พวกเราเรามาชุมนุม พอแล้วกับเรื่องมั่วสุม ไม่เอามันทั้งค้าและเสพ ให้รีบบอกปฏิเสธครั้งเรียนยังดีกว่าคลั่งยาเพลอเข้าเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรได้ดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิด ชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตน พวกเราจะไม่ตกในวังวนไม่ยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี้ยเขา anti-drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตอส ใครเฟี้ยวแบบชวนนะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา
2 3 4 5 นับเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ ได้ค่ะ 1 2 3 4 5 6
สเกลยุคเนี้ยเขา anti-drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตอส ใครเฟี้ยวแบบชวนนะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียจะได้อย่าเสียสัตว์ตะโกนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา